สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนนะครับ วันนี้ผมต้าเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้อยู่กับการพรีวิว iPhone 16 รุ่นธรรมดานะครับ ก็แน่นอนว่าหลายๆ คนน่าจะตื่นเต้นกับ iPhone 16 ตัวธรรมดาใช่ไหม เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับ iPhone 15 ธรรมดา แล้วก็ต้องบอกตามตรงว่านี่เป็น iPhone รุ่นธรรมดาที่ต้าว่ามันน่าใช้ที่สุดในรอบ 3 ปีเลยนะ คือพูดแบบนั้นได้แบบไม่เขินนะเดี๋ยวเรามาคุยกันแบบพรีวิวกันก่อนในคลิปนี้นะครับ ชวง มาแล้วนะครับ ก็คือต้าเลือกมาเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่ง ในปีนี้เนี่ยสีชูโรงของ iPhone 16 รุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Plus เนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงิน Ultramarine นะครับ ซึ่งต้าเห็นของจริงแล้วก็สวยนะสีนั้นต้าว่าสวยเลยแหละ แต่ว่าเหตุผลที่ต้าเลือกสีเขียวมาเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการทำคลิปเฉยๆนะครับ ก็เลยคิดว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะทำคลิปในตัวของ Ultramarine กันในส่วนของสี แต่ว่าต้ารู้สึกว่าถ้าต้าทำ Ultramarine อีกเนี่ยมันก็เหมือนกันอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราหยิบสีอื่นที่คิดว่าคนน่าจะชอบมาทำบ้างนะครับ อย่างสีเขียวเนี่ยต้าก็รู้สึกว่าโดยส่วนตัวแล้วต้าก็ชอบแหละ แล้วก็สวยนะตรงปก สำหรับสีเขียวตัวนี้นะครับ สวยเลยอ่ะเดี๋ยวเราไว้มาคุยกันในเรื่องของตัวเครื่องนะ อุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะครับ ก็มีเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับ มีในส่วนของพวก quick guide นะครับใบ warranty อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า ปีนี้อย่างที่รู้กันคือไม่ได้แถมในส่วนของสติกเกอร์แล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงนะครับ ลองคอมเมนต์คุยกันได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วต้าไม่ได้รู้สึกโกรธหรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับ Apple นะ ถ้าเขาจะตัดไอตัวสติกเกอร์ออกไป เพราะว่ามันไม่ได้มีผลในการใช้งานของต้าถ้าวันไหนมันไม่แถมสายชาร์จด้วยเนี่ยค่อยบ่นนะครับประมาณนี้ซึ่งอนาคตก็ไม่แน่นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับบอนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดตัวเครื่องของ iPhone 16 เนี่ยต้าขอแวะเข้าสปอนเซอร์ที่น่ารักกันเสียก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกดข้ามนะ เพราะว่าต้าเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่ดู iPhone 16 อยู่เนี่ย หลาย ๆ คนอาจจะมี iPhone รุ่นเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น 12 13 นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นสมาร์ทโฟน Android แบรนด์อื่น ๆ ก็ตามนะครับ แล้วเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้แหละนะ เป็นปีที่ฉันอยากได้ iPhone 16 แล้วอยากซื้อแล้ว แต่ว่าไอ้เครื่องเดิมอ่ะขี้เกียจจะเอาไปขายนะครับ ไม่อยากไปเจอคนนะ ไม่อยากไปโดนต่อราคานะครับ หรือว่าไม่อยากไปขายร้านตู้ที่แบบโดนกดราคาเยอะๆ ต้ามี solution ร้านนี้มาแนะนำนะครับ ก็คือร้าน Best BuyPhone นะครับ ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อร้านนะ จริงๆ ร้านนี้ ชื่อเดิมของเขาคือ phonestore.bestbuy นะครับ บริการของร้านนี้ในปีนี้ก็คือเขารับซื้อ iPhone นะครับรุ่นเก่าๆของเพื่อนๆเนี่ยให้ราคาสูงกว่าเทรดแน่นอน อันนี้รับประกันได้เลยว่าสูงกว่าราคาเทรดนะครับ คุยง่ายนะ ก็สามารถที่จะส่งรูปไปให้เขาประเมินราคา หรือว่าจะนัดรับซื้อ หรือว่าจะส่ง Messenger อะไรกันเนี่ย ก็สามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง Thamtamjai เนี่ยเพื่อนๆบอกเข้าไปด้วยนะ เพื่อนๆจะได้รับเครดิตฟรีนะครับในการส่งเครื่องเนี่ย300 บาทนะครับก็คือส่ง Messenger ฟรีอ่ะเอาง่ายๆ300 บาทนะครับและนอกจากจะเทรดเครื่องแล้วนะครับก็สามารถที่จะซื้อเครื่องที่ร้านนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน Best Buy Phone นะครับก็คือร้านเดียวกับ phonestore.bestbuy แหละเดี๋ยวต้าทิ้งลิงก์นะครับการติดต่อของร้านนี้ไว้ให้ใต้ description นะครับทีนี้เรามาคุยกันที่เรื่องของการจับถือกันบ้างนะครับคือสัมผัสแรกเลย hand on ขึ้นมานะครับคือต้องบอกว่าหรูหรานะสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ต้องบอกว่าเป็น iPhone 16 ที่ดูดีเลยนะ คือต้ารู้สึกว่า feeling การจับถือมันมีความใกล้เคียงกับตัว 16 Pro เลยนะครับ และในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็ไม่ติดรอยนิ้วมือด้วยนะครับ รวมถึงวัสดุด้านข้างเองก็ไม่ติดรอยนิ้วมือนะ ซึ่งอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ อันนี้คือถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปีนี้ iPhone 16 ตัวธรรมดาเนี่ยคือมีการจัดเรียงในส่วนของโมดูลกล้องด้านหลังใหม่นะครับ จากเดิมที่เขาจะวางแบบไขว้กัน ตอนนี้ก็เอากลับมาวางเหมือนกับสมัย iPhone 11 iPhone 12 แล้วนะครับ โอเค ในแง่ของหน้าตาเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงเนาะคือหยิบขึ้นมาคุณจะรู้เลยว่าอ่ะไอ้นี่ใช้ iPhone 16 iPhone 16 Plus ตัวใหม่นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น 16 Pro 16 Pro Max เนี่ยเอาจริงๆมันแทบไม่ต่างนะครับ ถ้าเราดูผ่านๆนะ ทีนี้ของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในปีนี้อย่าง Camera Control เนี่ยในรุ่น 16 ธรรมดาก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้กักนะ ก็คือใส่มาให้ทุกรุ่นใน Line Up 16 Series ในปีนี้เลย แล้วก็ตัว Camera Control เนี่ยก็มี feeling การกดที่ค่อนข้างดีนะครับ การแตะ 1 ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเข้าสู่shortcut เมนูกล้องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเรา วางนิ้วครึ่งหนึ่งนะครับ มันก็จะสามารถที่จะเลื่อนนะครับ ทั้ง zoom in zoom out สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้า tap เบาๆ 2 ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเลือกในส่วนของฟีเจอร์นะครับว่าคุณจะตั้งค่าในส่วนอะไร เช่น อาจจะตั้งค่าการชัดลึกชัดตื้นนะครับ ตั้งค่าฟิลเตอร์ต่างๆ ก็สามารถที่จะเลื่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ กด 1 ทีก็เป็นการถ่ายภาพ กดค้างเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอนั่นเองนะ ซึ่งข้อสังเกตนิดนึงก็คือไอ้ปุ่มกดตรงเนี้ยต้ารู้สึกว่ามันจะต้องกดแรงนิดนึงในการถ่ายภาพ แล้วเวลาเรากดเนี่ยเครื่องมันจะมีความแบบโยกนิดนึงอ่ะก็อาจจะทำให้ภาพเนี่ยสั่นไหวได้ โอเคแหละในช่วงกลางวันเนี่ยไม่ได้เห็นผล แต่ว่าถ้าเราอยู่ในที่แสงน้อยเนี่ย หรือว่าที่ที่มันจะต้องโฮชัตเตอร์ไว้ประมาณนึงเนี่ยไอ้ตรงนี้อาจจะทำให้ภาพสั่นไหวได้นะครับ แต่ข้อดีก็คือเวลาเราถ่ายภาพในลักษณะแนวนอนเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมแล้วก็control ได้ดีมากขึ้นนะ แต่ว่านี่ก็คือ generation แรกอะ่ะมันยังไม่ได้มีฟีเจอร์หรือว่ามีแอปอะไรที่ใช้งานได้เยอะ รวมถึงไม่ได้มีแบบรู้สึกเห็นถึงประโยชน์ขนาดนั้นนะครับ คือมันไม่ได้เป็น key feature ที่คุณจะมาซื้อเครื่องนี้เพราะไอ้ปุ่มเนี้ยเออคือมันไม่ได้แบบขนาดนั้น แต่ว่ามันเป็นก้าวแรกที่ดี แล้วก็คิดว่าในอนาคตถ้ามีอัปเดตจากผู้พัฒนาแอป Third Party หรือว่าการอัปเดตของ Apple เองเนี่ย มันน่าจะทำอะไรได้เพิ่มเติมสำหรับปุ่มนี้ และถ้าถึงวันนั้นเนี่ยก็คิดว่าปุ่มนี้น่าจะเป็นปุ่มที่ดีเลยทีเดียวครับ จุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของกล้องเนี่ยก็คือเรื่องของเลนส์ Ultra Wide นะครับตัวนี้เลนส์ Ultra Wide ยังคงเป็น 12 ล้านพิกเซลแต่ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะเพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะถ่ายแบบ auto focus ได้แล้วนะครับคือปกติการถ่าย auto focus จะอยู่ใน iPhone Pro Series เท่านั้นนะครับแต่ว่าในปีนี้ 16 ธรรมดาก็สามารถถ่าย auto focus ได้นั่นหมายความว่า iPhone 16 ธรรมดาก็สามารถถ่าย macro ได้เช่นเดียวกันนะครับใครที่ชอบถ่าย macro ด้วยเลนส์ Ultra Wide ตอนนี้สามารถที่จะใช้ตัว iPhone 16 ธรรมดาเนี่ยถ่ายได้แล้วนะแล้วก็ตัวนี้เองก็ยังคงมีในส่วนของ Photographic Style นะครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับผ่านแอนิเมชันที่คล้ายๆ Matrix อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนนะครับเลื่อนเล่นได้นะหรือว่าจะเลือกสไตล์ฟิลเตอร์ก่อนถ่ายก็ได้นะครับเป็นเหมือนกับคล้ายๆ Picture Profile นะว่าเพื่อนๆชอบ character ประมาณไหนก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ setting ไว้ก่อนถ่ายได้เลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความยืดหยุ่นในการถ่ายภาพของทาง iPhone นั่นเองครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดไม่ได้จริงๆครับก็คือในส่วนของตัวชิปเซ็ตครับตัวนี้ให้มาเป็นชิปเซ็ต A18 Bionic นะครับซึ่งนี่เป็นครั้งแรกนะครับในรอบ2 ปี 3 ปีเนี่ยที่ Apple ให้ชิปตัวใหม่กับ iPhone รุ่นธรรมดานะครับคือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย iPhone 14 เนี่ยได้ชิปตัวเดียวกับ iPhone 13 iPhone 15 ได้ชิปตัวเดียวกันกับ iPhone 14 พอมาเป็น iPhone 16 เนี่ยโอ้โหมันกระโดดเลยนะครับจากชิปที่ใช้มาเป็น A16 เนี่ยก็กระโดดมาเป็น A18 เลย คือมันข้าม2 generation น่ะนั่นหมายความว่า performance นะครับ ทั้งในส่วนของ CPU ทั้งในส่วนของ GPU เนี่ย มีการกระโดดนะครับจาก iPhone 15 ในรุ่นที่แล้วเนี่ย อย่างชัดเจนนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ทั้งในส่วนของ benchmark ทั้ง Geekbench 6 แล้วก็ 3D Mark เนี่ย กดคะแนนได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ คือต้องบอกว่า iPhone 16 ตัวธรรมดาเนี่ยลองทดสอบการรัน 3D Mark เนี่ยมีความร้อนที่สูงกว่า iPhone 16 Pro นะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า iPhone 16 ธรรมดาเนี่ยมีระบบระบายความร้อนที่เหมือนกับรุ่น Pro ไหม หรือว่าเขาไม่ได้ใส่มานะครับ เพราะว่าความร้อนสะสมของรุ่นธรรมดาเนี่ยสูงกว่ารุ่น Pro อย่างเห็นได้ชัด แม้ตัว CPU แล้วก็ GPU เนี่ยจะแรงน้อยกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากรู้คำตอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ AI นะครับ อย่าง Apple Intelligence เนี่ยในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ คือแกะกล่องมาเนี่ย iOS 18 เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะ ต่อให้คุณเลือก region เป็นอเมริกา เปลี่ยนเครื่องเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคุณก็ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าตัว Apple Intelligence เนี่ยจะมาในเวอร์ชัน iOS 18.1 นะครับ ก็ต้องรอก่อนนะ ยังไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ย ถ้าจะใช้งานแบบเป็นภาษาไทยอ่ะ เหมือนกับที่เราใช้ใน Galaxy AI ใช้ใน Samsung หรือว่าแบรนด์จีนอื่นๆเนี่ย คุณจะต้องรออัปเดต ซึ่งในปีหน้าเนี่ย ถ้าเราดูจาก roadmap ที่ Apple วางไว้เนี่ย ในปี 2025 เนี่ย ก็ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ว่ามีภาษาเวียดนามนะ ก็ขายไทยแบบมี flagship store แต่ไม่มีภาษาไทย ในขณะที่เวียดนามไม่มี flagship store แต่มีภาษาเวียดนาม ผมก็งงเหมือนกันนะ กับการทำอะไรแบบนี้ของ Apple นะครับ และในส่วนของแบตเตอรี่เองนะครับ ตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 349 มิลลิแอมป์อนะครับก็มีความจุแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นจากรุ่นที่แล้วเล็กน้อยนะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆของ iPhone 16 ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวต้าจะทำคลิปรีวิวเต็มไว้ให้นะครับ แล้วก็จะเป็นการรีวิวเปรียบเทียบกับ Samsung Galaxy S24 ตัวธรรมดาเหมือนกันนะครับ เหตุผลที่ผมทำคลิปเทียบกันเนี่ยไม่ได้ว่าจะเรียกดราม่าเรียกยอด engage หรือว่าเรียกอะไรพวกนั้นนะครับ คือผมแค่รู้สึกว่า คลิปที่ผมจะทำออกไปเนี่ยผมจะเสิร์ฟกลุ่มคนที่สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ คือแน่นอนมันชัดอยู่แล้วว่าถ้าคุณใช้งาน iOS เป็นอ่ะคุณก็จะซื้อ iPhone หรือถ้าคุณใช้งาน Android เป็นอ่ะคุณก็จะซื้อ Android แต่ว่ามันจะมีคนบางกลุ่มอย่างเช่นต้าเองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เนี่ย ก็น่าจะอยากรู้เนาะสองเครื่องนี้ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกันอ่ะมันเป็นอย่างไรบ้างในด้านต่างๆ เนื่องจากราคามันพอๆกันนะครับS24 เนี่ยปัจจุบันถ้าเราไปซื้อที่ช็อปก็ประมาณสัก 30,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ 30,000 บาทนะครับคือมันใกล้เคียงกันอ่ะก็เลยรู้สึกว่า ถ้าคุณจะจ่ายเงิน 30,000 แล้วเล็ง 2 ตัวนี้อยู่เนี่ย มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเรามาดูตรง point ตรงนี้มากกว่านะคือไม่ได้อยากให้มาบัฟกันไม่ได้อยากให้มาทะเลาะกันนะครับหรือว่าถ้าใครจะบัฟกันก็บัฟกันเลยนะครับผมไม่เกี่ยว โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เราด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับใครอยากเทรดเครื่องก็ติดต่อร้าน Best BuyPhone ได้เลยทิ้งลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวตาทิ้งไว้ให้นะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ